กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องน้องก้อยแอด
เป้เรือนแสน
เรื่องแสนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้องเป้นะคะ อยู่ที่เมืองพีนนะคะ
นี่คือบ้านที่บาเป้กำเนิดจากแต่
บ้านนาคเนาะนะคะ
แง่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่
ค่ะ อยู่เมืองพีนนะคะพี่น้อง
น้อยๆพุ่นพี่น้อง
อันนี้เป็นบ้านหลังที่สองเพิ่นที่เพิ่นรีวิว
บ้านหลังแรกนี่แหละที่กำเนิดบ้านที่กำเนิด
หลังแรกใช่ไหมคะ ค่ะ หลังแรกค่ะพี่น้อง
แม่นสบายดีเด้อพี่น้องจื้อบ่ที่น้องรีวิวน่ะโอ่งไห้นี่น่ะ จื้อบ่ล่ะ
รีวิวโอ่งอาบน้ำค่ะพี่น้อง
ดีแต่บ่รีวิวคนอาบน้ำเนาะ ฉะนั้นขึ้นไปดูบ้านพี่น้องตอนเที่ยงมื้อนี้สายๆป้าเป้กับพาพี่ก้อยเพิ่นเข้ามาในบ้าน เพื่อสิข้ามมาได้ก็เกือบได้จูงมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นดอกพี่น้องคือบ่าวเป้เพิ่นขับเร็วนะคะ
ทางมันเปื้อน แหมว่าค่อยขับเร็วอีกซ่าๆหนึ่ง
เออ ขับเร็ว ขนาดอ่านพวกอันแบกข้างทางมันยังหลบกันสนั่นหวั่นไหวหลบกันสนั่นหวั่นไหวทั้งนี้ก็กอดแอวแน่นอยู่
<laughs> แบ่ลายพี่น้องแบ่ลาย
ย่านพี่น้อง
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูทางบน
เพราะว่าบ่ค่อยได้นั่งมอเตอร์ไซค์จักเทื่อ
เข้าไปตารางก่อนพี่ก้อย
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องบ้านที่เบาเป้กำเนิดบ้านนาคาโนะนี่เองเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยกะน้องสาวเข้ามานอนแต่ละมื้อกับพี่ก้อย พ่อกับแม่กะ
ค่ะ
นอนอยู่หนาบางมื้อก็ได้
บ้านเพิ่นก็เป็นออกทางสมัยเก่าแน่เนาะค่ะเนาะยังอนุรักษ์ความเป็นสมัยเก่าอยู่
แม่นี่แหละ
ที่ว่าติดๆกันพี่น้อง
เสานี่พี่ก้อยเสานี่นะ เลยควานได้นี่ถ้าเอาแต่สมัยแต่กี้
ค่ะ
สมัยแต่เห็นเขาว่า
บ้านสมัยตะกี้นี่สิทนทานพี่น้องปลวกสิบ่ขึ้นเด้พี่น้อง
แม่ครับ
สมัยใหม่หรือว่าสมัยรุ่นหลังๆมานี่เอามาตั้งไว้นี่ปลวกขึ้นได้ในจอสิเพิ่นก็ถูโขกๆเลยเด้
แม่ แม่ครับ
แต่ว่าสมัยตะกี้เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะพี่น้อง การเฮ็ดบ้านเฮ็ดซอง หรือว่าไม้สมัยตะกี้ดีกว่าสมัยทุกมื้อนี่เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
สมัยคุมื้อนี่เฮ็ดมาแน่น้อยนึงหรือว่าเอาคืออิหยังมาส่วนมากบ่กี่ปีปลวกกระจอค่ะพี่น้อง แต่ว่าสมัยตะกี้ไม้มันเป็นเนื้อแข็งพี่น้อง
ครับ
หรือว่า ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดบ้านเพิ่นจะไปแช่ไว้ก่อนเนี่ยค่ะแช่ไว้เป็นเดือนก่อนเนี่ยเพื่อให้ไม้แข็งตัวแล้วก็ปลวกอิหยังนี่บ่สามารถที่ทำลายได้อะค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อเสามันสิได้แข็งแรง
เราต้องเก็บไว้ก่อนเพื่อมาต้องเก็บไว้ก่อนประมาณอาทิตย์หรือว่าครับห้ามื้อห้ายามยอเสาขึ้นประมาณนี้
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
พอดีพี่น้องบาเป้เข้ามากับ พี่ก้อยเข้ามาบ้านไหนก็พอดีพ่อเพิ่นเข้ามาบ้านเพิ่นเข้ามาซากโคโข ซากไฟซ้ายยันเองพี่น้องโคโขนั่นก็ได้ ป้าพี่น้องเข้ามาบ้านกันเซงอยู่นี่คุณพ่อสบายด
คุณพ่อสวัสดีอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ี
สบายดี
อ้าวก้มกราบงามงาม
บ่ได้ กราบแบบหมอลำพี่น้อง เออว่าเป็นหมอลำก็ต้องกราบแบบหมอลำนะคุณพ่อ
พ่อ พ่อ
จ้าจ้าจ้า
เนี่ย
พ่อ
สบายดี
อันนี้ พ่อบ้านจะกับพ่อแล้วปุญอง
ยังเป็นยังโค
บอกเพิ่นว่าเออบางเธอซอกกะห้ามาลิ้นพี่เด้เอากอดกอดแม่ยังชอบมากอดพ่ออีกวันนี้
บ่ได้
นี่แหละบ้านที่พ่อเป็นสร้างกับแม่ กับครอบครัวที่น้ำบักน้ำแมงที่ได้ทุกมือนี่ก็ได้ ก็อยู่เป็นพอเพียงแหละพี่ก้อย
เกิดอย่างนี้แหละ
ล้างนี่แหละ
บ่ลำบากเด้พอคนเฮ็ดเอามาเฮ็ดเฮือนนี่คนรวยเด้ค่ะ
<laughs> คนไทยเขาว่าเจตี้แล้วสาวเหินไปนี่พอ
เอออยู่ที่ว่า
คนทุกข์นี่ซื้อปูนเด้พอ
เออ
เพราะว่าปูนมันราคาถูกไม้มันราคาแพง ได้ไม้เฮ็ดเฮือนนี่ถือว่าคนรวยเด้พอ
นี่โอ้ยอยู่พี่แต่ปูนน่ะแพง
น้ำลายป่ะพอ
บ้า
ไม้นี่ถ้ามันสมัยใหม่นี่ปวกจอเด้พอสมัยเก่านี่ปวกบ่จอค่ะ
ไม่ก็ พอเอาก็ให้ฮะนาเอง
อยู่นะ
ไม่ได้เอาอยู่ป่า
อันนี้เด้อพี่น้องเห็นจังซี่นี่ ใสออกที่ดีถ้าสแลกลงนี่เหลี่ยมยงๆว่ามันไม้สักพุ่นเด้ค่ะ
แมนแมนครับ ก็คือไม่อัดได้ไม่นี่ดีที่สุดเลย
แม่นค่ะเป็นไม้เนื้อแข็ง
ไม่แท้แล้วไง
มีแต่คนรวยนะพี่น้องสร้างไม้
ขึ้นไปเบิ่งว่าข้างบน
ขนาดน้องก้อย
เห็นไหม
ว่ามันแพง
รถห้ามไม่ได้ป่ะพ่อ
แตะบ่ได้เด้นี่พี่น้องนี่นะ
รถจักร
รถใหญ่นี่รถไทยนี่ห้ามมาได้
แล้วนั่นประมาณ
เอาเข้าไปชี้เข้า
เอาพอมาจากรถหยังคะ
ย่างเอา
ย่างนี่นะหนา
ย่างเอาอยู่บ่ไกล
นี่
ไกลๆ
บ่คะ
โง่นี่
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนพี่ก้อยไป
ค่ะ
จะออกก่อนจะยอกแล้วจะไปหาปุยอง
เรือมันออกโคก
ไปนอกโคก
พี่น้องสมัยตะกี้นี่บ่ ที่แม่ของน้องก้อยเฮ็ดเรือนอยู่ในบ้านกับมุงฝาแบบนี้คือกันค่ะก่อนสิมาอยู่ไร่อยู่นา
เบิ่ง โดย
บาดนี้เพิ่นรักษาปลวกบ่ไหว แม่ก็เลยจำเป็นที่ต้องขายสมัยตะกี้แล้วก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็น้องก้อยก็เลยว่าอ้าวมีความคิดพ่อแม่มักเฮ็ดไร่ไถนาก็เลยบ่ได้เฮ็ดที่ดินอยู่ตรงนั้นแม่ก็เลยมอบให้น้องสาวน้องสาวก็เลยขายทอดมาต่อน้องก้อย จนถึงทุกมื้อนี้มีแต่ที่ดินว่างนะคะ แล้วก็ มาเห็นบ้านเพิ่นสมัยตะกี้ก็คือกันนั่นล่ะพี่น้องกับบ้านเฮาสมัยก่อนเพิ่นยังคงความอนุรักษ์อยู่
ระวังโต๊ะเด้อเบิ่งพี่น้องสารมาเป้กระเดาะแดะหมดเลยเอาสิมาทำซิ่ง
คืออันลำก่อนสมัยตะกี้เนี่ยพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดห้างมานี่ตัว
เฮ็ดฮ้านแบบนี้ฮ้านแบบนี้
<laughs> สร้างว่า
เวทีต่อเหล้าสมัยตะกี้ลำก่อนพี่น้องลำใส่แคนเนาะ
นี่พี่ก้อย ตอนหน้าบ้านก็ปลูกดอกคุดดอกคุดเนี่ย
ดอกพุดค่ะพี่น้องเอาไว้บูชาพระยามวันศีลวันพระเอาไว้เก็บไปวัดไปว่า
ดอกพุดนั่นเด้ แม่น บ่เป้แต่งคันยามมันสิมันพระสาเหตุที่บ่เป้ปลูกไว้ก็ได้ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ค่ะ ดอกพุดอันนี้คือต้นมะม่วงค่ะ
ของข้าเจ้า
อ้าวบ่เป็นของเจ้าติขออุตส่าห์รีวิวอย่างดี
บ่ครับ <laughs>
เอามันโผล่มากินสมพอดีเลย
โอ้ยเนาะ เอาขออนุญาตเข้าเฮือนเข้าสารเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาจากเมืองไทยจากอุบลราชธานีเป็น
จากอุบลราชธานีมาเป็นลูกเป็นหลานนะคะทางเมือง
ก็
ลาวค่ะขอเป็นลูกในบ้านขอเป็นหวานในกระถางพี่น้องเอ้ย
เนาะ เบิ่งฟ้ากระจาดตั้งแต่ค่อยเกิดไปได้นี่นะ ยังทนทานพี่ก้อยฟ้าไม่พาง
ยังทน ค่ะ ยังทนทานค่ะพี่น้อง
แมน ตั้งแต่น้องไอ้แง่บ่ได้นี่นะพ่อใส่
สมัยตะกี้ สมัยตะกี้นั่นบ่มีเงินซื้อไม้มันแพงพี่น้องอาสิไม้คือสมัยเก่ามันบ่มีไม้ฝาฉลากขายคือตะกี้เด้คือคุมื้อนี้เด้ค่ะคุมื้อนี้ทันสมัยเทคโนโลยีทันสมัยล้ำค่าขึ้น
แม่น เดี๋ยวไปดู
แต่ว่านี่อยู่ยังอยู่คงความเก่าอยู่
เป็นวิวเป็นวิวงามเด้นี่ต้นมะคุงก็สูงขึ้นมาพี่เลย
ค่ะ บักฮุ่งบ่ได้กินหน่วยดอกค่ะมันเป็นบักฮุ่งผู้
ผู้จักเสย
อ้าวบ่รู้จักจั่งใดดอกมันหลายเนาะ
<laughs> มะคุงตัวผู้จ้ะพี่น้อง
เพิ่นว่าให้เอาอันนั้น
มันเกิดเองไงนี่
ให้เอาเกสรอิหยังดอกมาใส่
โอ้ย
มันสิออกหน่วยหรือ
คันเป็นผู้เข้ามักลิ้นเลขนะครับขูดเอาเลขเด้อในต้นมะคุงตัวผู้
ติหรือบ่ซั้นก็กรีดให้มันออก
ไปเข้าไปดูข้างใน ในเนื่องโอกาสได้พี่ก้อยเป็นมาแล้วกับบ้าเป้กับบ่เคยสิปิดบังอิหยังถ่ายทอดให้เพิ่นเน้นให้เพิ่นฮู้สิ่งที่เพิ่นเคยติดตามบ้าเป้มาแหละพี่น้องบ้าเป้ก็เป็นคนเวลาที่ชัดเจนและซื่อสัตย์พี่น้อง นี่แหละ บ้านของน้องเป้นี่แหละ นั่นเป็นข้าวนาบ้านนะพี่ก้อยนะ
เข้าหน้าบ้านบ่คะ
แม่นข้าวนาตรงนี้ข้าวนาเซนะไว้ที่นานั่นก็บ่ได้หลายทงละ30เป่า
แต่ว่าข้าวนี่ก็คือเอาไว้สีไว้กินเป็นปีเลยบ่คะ
แม่นแม่นครับ
อืม
นี่แหละก็ซ้ำนี่แหละบ้านที่ไหนบ้านของน้องอะไร
ก็พออยู่เดะล่ะพี่น้อง
เออ
ก็พออยู่บ่ได้ร้อนได้อ้าวพอปานใดค่ะ
เบิ่งพ่อเพิ่นเข้ามาสร้าง
พ่อเขามาช่วย
ทุกอย่างไปซื้อนี่มีแต่น้องไว้แล้วซื้อให้พ่อให้แม่ใช้ของอุปกรณ์การใช้ในบ้านเครื่องใช้นะ
ก็ธรรมดาแหละเพราะว่าหนึ่งคันเจ้ามีรายได้เราก็ต้องจุนเจือ
แม่นครับ
ก็ต้อง support หรือว่าเฮ็ดทุกอย่างเพื่อครอบครัวเจ้าของก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บ่ว่าแต่น้องเป้น้องก้อยคือกันค่ะ
แม่นครับ
มีที่แรกหนึ่ง แล่นไปประกวดตรงนั้นตรงนี้แล่นไปเฮ็ดงานแต่กี้เฮ็ดอยู่โรงละครอยู่คาลิปโซคาบาเร่โชว์นะคะพี่น้องคันผู้ใดยุค90แล้วสิเคยรู้จักน้องก้อยดีเพราะว่าสิเป็นรายการโทรทัศน์ถ่ายโฆษณาเบียร์ลีโอรุ่นแรกเฮ็ดงานด้านหน้าเวทีหรือว่าเฮ็ดงานอยู่ theater หรือว่าอยู่ในด้านโทรทัศน์ วงการบันเทิงก็คือเป็นอาชีพหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็เป็นการทำงานเป็นงานอย่างหนึ่งบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาเป็นดาราบ่เป็นนักแสดงบ่ งานคือกันล่ะพี่น้องเราก็ต้องเอาเหื่อเอาแรงเอาร่างกายเราสู้เพื่อสิได้เงินมาจุนเจือครอบครัว
แม่นครับ
จากเด็กบ้านน้อยคนหนึ่งเพิ่นจั่งว่าแต่กี้สมัยแต่กี้เพิ่นก็บ่ให้ออกโทรทัศน์ดู๋เดะเพิ่นว่าเป็นเด็กบ้านนอกหรือว่าเป็นแบบนี้เป็นหยังคือออกโทรทัศน์ดู๋แท้แบบนั้นแบบนี้ออกก็บ่ได้
ครับ
แต่สมัยคุมื้อนี้ทุกอย่างเปิดหมดแล้วค่ะโลกเปิดกว้างขึ้นนะคะเปิดโอกาสให้ทุกสังคมทุกเพศทุกวัยค่ะ
แม่น คุมื้อสังค มใหม่ออกมากว้างขวางพี่น้องก็ซ้ำแหละพี่ก้อย
ค่ะ แต่ว่าก็ ดีใจหลายโอ้ยส่ำนี้ถือว่าหรูหราแล้วค่อยเป็นค่อยไปถึงว่าบ้านนี้ก็คือ
บ้านน้องก็ได้
มีแต่บ้านหลังสองหลังพี่น้อง
อืม
ก็รู้บัดนี้ล่ะ เพราะเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะคนยังอยู่คงเก่าเนาะยังอยู่อนุรักษ์อยู่ของเก่าบ่ยากเดะ
ครับ แม่น ไปบัดนี้ออกหนาเฮาบัดนี้สิพาออกหนาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
โอเค บัดนี้สิไปเบิ่งทุ่งเบิ่งท่าเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งปูเบิ่งปลาเบิ่งเป็ดไก่เนาะค่ะโดยที่
ครับไป
สัตว์เลี้ยงของเพิ่นสิเป็นแนวใด
ไปดูกันไป
พอมาจะไทยเบิ่งเอาลูกเอาเต้าเนี่ยสิพาลูกขวมน้ำ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยพาพี่ก้อยเพิ่นมามื้อแรก
เป็นไห้แห้ง
น้ำเสก็เต็มพัง
บ่มีขัวติ
บ่มี
มีสะพานขวมไปพุ่นติ
ไป สิพาจะลอยน้ำเสโจนเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องมาเบิ่งพี่ก้อยลอยน้ำเสโจนเด้อ
เอาละบัดนี้งานเข้า
เต็มที่
งานเข้าแล้ว
ไว้ <laughs> อีตนเด้อ
เอาขวมกับขวม
ลอยเลยต้น <laughs> เป็นจังได้มาเห็นน้ำเสโจนตอนน้องอ้อไปนะน้องทายน้ำตื้นๆของพี่นักแข่ง
พี่น้อง ที่ผ้าลอยน้ำขวมครัว
มา ลงเลย
อย่าถิ่มอย่าถิ่มอย่าปานะพี่น้อง
<laughs> พ่อแม่น้ำโค้งนี่มาพ่อน้ำเสโจน ข้ามแม่น้ำโค้งมาแล้วยังบ่วิดน้ำเสโจน
อยู่บ้านก็มีแม่น้ำมูลอยู่
แม่นเอาข้าม
เย็นจ่อยจ่อยพี่น้องเย็นจ่อยจ่อยปะนี่
น้ำก็มีได้เลิกปานเหลือเด้
เอ
แม่นครับ
มันนี่เพิ่นจะเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาเรือขวมติ
แม่นยำน้ำลายแหละข้าเจ้าเหือความอ้าวจงก่อย คือได้บ่ล่ะ ป่าชาวอุบลมา ข้ามน้ำเสโจนเด้อพี่น้องเด้อ
ปฏิแม่นแล้วเว้าเล่นพี่น้อง เอาอีหลี
อ้าวบ่ได้เว้าเล่นนะความจริงล้วนๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะบ่เป้บ่มีโต๊ะ
เอาน้ำก็บ่เลิกดอกพี่น้อง
นะ
บ่แต่มันน้ำท่วมหัว ท่วมหัวเข่า
ต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มหน่อไม้ไผ่ฮ้อนๆเลย
ต้มหน่อไม้ไผ่ขอบคุณพี่น้องทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอามาฝากค่ะ
แม่ น้าสาว น้าสาวเนาะ พ่อเพิ่นก็มาตำลังให้พ่อซื้อน้ำเคี้ยวน้ำหยังมากิน
เอา ก็บ่ได้เลิกดอกพี่น้องค่ะ
สิขึ้นซึ่งทุ่งนาไหมนี่ขึ้นซึ่งนี่ปะเพราะฉะนั้นจะเบิ่งภาพธรรมชาติ
แต่สิพาไปความใส่อีกบัดนี้
ความทุ่งนาแล้วก็เจอนาค่อยมานี่ เห็นบ่ต้นผักขี้เหล็กนี่ บักลายๆหนึ่งมีแต่ต้นขี้เหล็กเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
มันเบาเล่นพี่น้อง อันฝนตกไม่อีก2 คืนนี่ตัดขาดจาก
เฮาข้ามมานาบ่ได้เลย
โอ้
แล้วยังพาเจ้าพาออกมานี่
เอาละบัดนี้ยามนี้ให้ไถนาเลยค่ะเฮ็ดจังได
อ้าวก็นอนให้นอนหนา
บ่ได้ขวมมาบ้านติ
บ่นอนหนา
บัดน้ำเคยท่วมมาฮอดพี่บ่คะ
พี่แหละหอดเจ้ายืนพี่แหละ
เฮ็ดจังไดสิพ้อกันกับฟังทั้งพุ่น เนาะ
ขี่เหอเบื้องขึ้นมากับเซ้งโง่เซ้งขวายเด้อบัดนี้เออย่างไปข้างหน้านั่นล่ะ นำทางเลย นางไปใกล้ๆนะ
หน้าตีนบ้านพี่น้อง
ชอบไหมบรรยากาศวันนี้
ค่ะ
เห็นบ่คุยจีรอนี่ พี่ก้อยนี่ คุยจีรอพี่น้องจิโป้นั่นเอง
เดี๋ยวที่พาพี่น้องขุดอยู่ค่ะ
<laughs> ไป
แล้วก็พี่น้องเพิ่นก็ขุดหลายขวยอยู่ด้วยค่ะ
แม่น คุยเก่าคุยใหม่
แม่มามื้อเช้านี่ก็ขวมน้ำคือกันบ่คะ
แม่นครับ คุณโง่น่องเลยคุณนะตัวหน้านะ กับควาย ใต้ต้นมะขาม มีแต่โง่แต่ควายแหล้วขึ้นมานี่กับพี่น้องเลย
อันนี้คือต้นบักถั่วดินเนาะ
<laughs> สั่งว่า
เอาพี่น้องผู้เพิ่นเคยปลูกไข่บักถั่วดินนี่เพิ่นสิฮู้จักนี่ใบม่วนๆนี่คือกันกับใบบักถั่วดิน
ต้นหญ้าละมือ
จ้านึกว่าจะเป็นเฮ็ดสวนบักถั่วดิน
อุรมสวยมา ใจนั้นห่วงนาง
งานเขาแล้วพี่น้องใส่ส่งมา
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย มาเด้อทางอื่นทางไกลคำพุทธสิมาเยี่ยมมายามก็ยินดีต้อนรับเด้อ ที่ว่าทางอื่นทางไกลก็มาลิ้นมาเที่ยวได้ปะเป้สิพาทัวร์บรรยากาศบ้านให้บ้านหนาเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอก ระวังงัวต่ำเด้อครับ <laughs> เด้อสิมาว่าบ่เป้แกล้งพี่ก้อยน่าสงสารจังเลย
ไม่ค่ะ
บ่เด้อพี่น้องบ่ เฮามาการสร้างสรรค์ให้พี่น้อง FC หมดแล้วพี่ฮะ เจ้าร้านเด้อ พอถามโง่พี่ก้อย เด้อโง่ข่อย พุ่นก็ควายใต้กงหามสามโต เบิ่งแบกก็เต็มพี่น้องเอ้ยผู้ พี่ก้อยพี่
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าสวรรค์บ้านนา
พุ่นยังตรงเลย
ค่ะ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าสวรรค์บ้านนาอยู่ไหนไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็น
เออ
บ้านนาสวรรค์ชั้นเป็น
โอ้ย คือซิโมนแท้เนาะเพิ่นย่างแต๊ดแต๊ดแต๊ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งหอยตีนเพิ่นเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
<laughs> เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องเพิ่นว่า แถวนี้แหละพี่ก้อยน้องเป้หา หน่อไม้แถวนี้แหละป้าแถวเนี้ย
เป็นแต่มีเห็ดเพาะเนาะ
เฮ็ดเพาะพุ่นแหล้ว อยู่แต่นาพุ่นละ นาโคกพุ่น อันนี้นาผักเสีย เดินเดิน นั่นแหละตอนหน้าแหละเทงบ้าเป้กับพี่น้องเลย เห็นไหม
เห็นห้องน้ำแล้วค่ะ
เจอห้องน้ำไหม
บ่คิดว่าเฮ็ดห้องน้ำมันสิได้มาเข้า
ขึ้นนะ เป็นนะบ่คิดว่าเฮ็ดห้องน้ำให้สิได้ มาถ่ายอยู่ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ถือว่าคุ้มค่าเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยเฮา เพิ่นสนับสนุนแถมได้มาใช้บ่เป้ก็ดีใจพี่น้องบ่เป้ผู้เฮ็ดก็ยังบ่ได้ใช้พี่น้องเอ้ย หมาแล่นเข้าป่าผู้พี่น้อง แล่นลงห้วยพุ่นละ ลืมไปว่าตัวเองได้ห้องน้ำอยู่เทงหนาพ่อกับแม่โหเซลใจจัง ไทยหุดหมดแล้วนี่ นี่แหละพี่น้องยามให้ยามหนาแล้วก็ไทยหุดนะ
เอามีทางอีกทางหนึ่งไปทางคุณ
ฮะ
ทำไมมีทางไปทางโน้นอ่ะ
แม่นครับทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ นี่เป็นทางลัดนั่นทางถึง นี่พี่น้องไอ้เทงบาเป้ก็ได้
ความขัวมากค่ะ
นี่แหละ
เลยได้ใส่สิ่ง
เป็นว่าอยากเห็นหน้าแม่ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ทางขึ้นเทงน้องก็บ่ธรรมดาพี่ก้อยมีมักละกออีกได้นี่ มาคุง
มีบักฮุงค่ะ
เห็นแล้วบ่แบ้น้องอันนั้นในเตียง
เห็นแล้วค่ะฮัลโหล
เป็ดไก่ยัง เห็นเบิดแล้วบ่
อันนี้คือสัตว์เลี้ยงบ่าวเป้นะคะ
แม่นครับ
แล้วก็ที่เดินผ่านมานี่คือเป็นงัวค่ะ
แม่น งูกับควาย
ห้องน้ำคือใหญ่แต่พี่น้อง
ใหญ่บ่เห็นตัวจริง นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ใหญ่อยู่เด้
ยาวโอ้ไม่ก่อน เอาเป็ดเขาได้รู้แล้ว
สามตัวไม่ไข่
โอ้ไม่ธรรมดา
ค้างไว้ใส่ค่ะ
แม่ข้างอยู่ห้องน้ำพอ นี่กาว <laughs>
มันไม่ได้บอนข้าง
เอาพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดเที่ยงฮอดนั่นแล้วเป็นจังไดความรู้สึกได้มาเห็นแล้ว
ค่ะความรู้สึกก็ปลาบปลื้มใจค่ะแล้วก็แนมลงไปวิวทิวทัศน์บ่สิเป็นภูเขาเหล่ากาล้อมล้อมนะคะสิร้อนก็บ่ร้อนเด้ค่ะสิเย็นก็บ่เย็นบรรยากาศดีสม่ำเสมอค่ะเพราะอยู่บ่ไกลจากภูเขาลมภูเขาโชยมากค่ะพี่น้องเย็นว้อยว้อย
แม่นครับ แม่นครับ
เย็นวอยวอยพัดผมแวะแวะ
ท่านั้นก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง
ค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแห้งค่ะ
ครับสบายดี
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยอยู่ดีมีแหงเบิร์ดสุภูสุคนเด้อที่เข้ามารับชมและก็คอยเป็นกำลังใจ ให้พี่ก้อยแล้วก็บ่าวเป้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี เด้อเด้งดังเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้งเด้อเด้งดัง
อายุเทิงน้องอยู่ตาราง เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วเอาพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ล่ะ
<laughs>